สระอัวลดรูป
สระอัวอ่านว่าอัวเป็นสระเสียงยาว เขียนไม้หันอากาศไว้บนพยัญชนะต้น และเขียนวอแหวนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่าตัวบัว เมื่อมีตัวสะกดจะลดรูป สระไม้หันอากาศเหลือเพียงวอแหวนเท่านั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เรามาฝึกอ่านสระอัวลดรูปไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ
ทวง อ่านว่า ทออัวงอ ทวง หมายถึงเรียกเอาสิ่งที่เป็นของตนหรือที่ติดค้างกลับคืน ดวง อ่านว่า ดออัวงอ ดวง หมายถึงคำเรียกสิ่งที่มีลักษณะเป็นรูปกลมๆ หรือที่เห็นเป็นวงๆ สวน อ่านว่า สออัวนอ สวน หมายถึงบริเวณที่ปลูกต้นไม้เป็นจำนวนมาก ชวน อ่านว่า ชออัวนอ ชวน หมายถึงจูงใจหรือโน้มนำ รวม อ่านว่า รออัวมอ รวม หมายถึงบวกเข้าด้วยกัน สวง อ่านว่า สออัวมอ สวง หมายถึงเอาของที่เป็นโพรงเป็นวงครอบลงบนอีกสิ่งหนึ่ง สวย อ่านว่า สออัวยอ สวย หมายถึงงามรูปร่างดี มวย อ่านว่า มออัวยอ มวย หมายถึงศิลปการต่อสู้ป้องกันตัว รวย อ่านว่า รออัวยอ รวย หมายถึงการมีอยู่มาก อวย อ่านว่า ออัวยอ อวย หมายถึงอวยชัย อวยพร รวน อ่านว่า รออัวนอ รวน หมายถึงนำวัตถุดิบหั่นเป็นชิ้นแล้วคั่วให้พอสุก กวน อ่านว่า กออัวนอ กวน หมายถึงทำความปั่นป่วน ปวด อ่านว่า ปออัวดอ ปวด หมายถึงสัญญาณเตือนของร่างกายว่ากำลังมีความผิดปกติ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ทวง ดวง สวน ชวน รวม สวง สวย มวย รวย อวย รวน กวน นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ฝากเอาไว้นะคะ ไม้หันอากาศจะหายไปเมื่ออัวใช้ตัวสะกดนะคะ